วันนี้นะครับก็มาวางท่อน้ำกันนะครับผมข้างหลังผมตรงนี้นะฮะถ้ามาถึงต้องวางท่อน้ำนะครับ ก็พอดีว่าที่สวนเนี่ยปลูกยางกับโกโก้นะครับ ยางเนี่ยนะมันไม่ต้องให้น้ำแล้วนะครับ แต่ว่าโกโก้นี่สิมันจำเป็นที่จะต้องให้น้ำมากๆเลยนะครับ คลิปหน้าผมจะถ่ายโกโก้ให้ดู นะครับผม เรามีโกโก้แล้วเนี่ยนะครับผมมันไม่มีน้ำนะครับ เราก็เลยต้องต่อท่อน้ำนะครับผมนี่วันนี้นะก็มีแมคโครนะครับผมอยู่ข้างล่างนู่นนะ มาขุดให้ตรงนี้ก่อน นะฮะ ก็ใช้ท่อค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เนี่ยนะเราเอาแค่ซีกนี้ก่อนนะครับ แล้วอีกซีกหนึ่งเนาะทางนู้นนะครับผมค่อยทำกันต่อพรุ่งนี้นะครับ แล้วทีนี้นะเราก็ต้องเป็นวางท่อ PE นะครับผมมันจะประหยัดต้นทุนค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาวางนะครับผมวางเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็เจาะตามต้นโกโก้นะครับ เราปลูกโกโก้ไว้ตรงไหนแล้วก็เจาะตรงนั้นนะฮะ มันก็ประหยัดไปได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ ผม โทรคุยกับทางร้านนะครับ ก็เขาบอกว่าท่อ PE นะ มันก็อยู่ตามเกรดด้วยนะครับ ราคาแพงขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะ มันก็ดีนะครับ ก็ตก เขาเขาเรียกเป็นม้วนเนาะ ม้วนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับ แต่ก็ต้องดูเช็คตามร้านอื่นด้วย นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ในยี่ห้อเดียวกันนะฮะ นี่นะ ยาวเลยนะครับ ตั้งแต่ ข้างล่างขึ้นมาข้างบนตรงนี้ นะฮะ ใช้ท่อก็อุ้ย อันเนี้ยเป็นร้อยนะครับผม นี่นะ ยาวขึ้นมาตรงนี้นะ เกือบถึงริมถนนเหมือนกันนะครับ เราทำมาแล้วนะครับผมก็ต้องทำให้มันสุดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยปลูกโกโก้เนี่ยมันคุ้มจริงเหรอนะครับ ต้องบอกว่ามันคุ้มนะครับ ตอนนี้ทางตลาดต้องการเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ทางบ้านผมเนี่ยจังหวัดตราดนะครับ เราก็สามารถที่จะปลูกโกโก้ได้เหมือนกันนะครับ สภาพอากาศเนี่ยมันก็มีส่วนนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นผล ข้างเคียงอะไรมากมายนะครับ โกโก้นะครับผม ที่ผมเห็นเนี่ยจุดอ่อนของเขาเลยนะครับ ก็คือว่าเวลาน้ำไม่ถึงเนี่ยนะครับ ข้างในผลโกโก้เนี่ยมันจะมีรากออกจากเมล็ดนะครับ ทำให้เราขายไม่ได้นะครับผมนั่นแหละ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากว่าน้ำเนี่ยนะครับไม่เพียงพอนะครับ ทำให้ มัน เกิดรากออกมานะครับ หรือว่ารากมันงอกออกจากเมล็ดนั่นเองนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราเจออุปสรรคนะครับในการต่อ ท่อนะฮะ ก็พอดีว่าเพิ่งใส่หัวตรงนี้เสร็จ นะครับนี่ทุกคนเห็นไหมนี่อันนี้เป็นหัวนะครับที่เราจะใส่ท่อ พี อี นะครับผมเราดึงยาวไปนะครับตอนนี้ก็ลองน้ำก่อนนะฮะแล้ว ปัญหามันเกิดจากจากข้างล่างตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
แล้วตรงนี้นะครับก็โอ้โหท่อหลุดนั่นเองนะครับว่าทำไมนะน้ำไม่ขึ้นไปนะครับผมทุกคนดูสิเห็นไหมไหลโจ๊กเลยนะครับดูเหมือนว่าไม่ได้ทากาวไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับพ่อก็ได้ทากาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มัดเชือกเพื่อกันเหนียวด้วยนะครับนี่ก็จะเอามาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทากาวนะครับแล้วก็ เอาเชือกมัดไว้เนาะกันเหนียวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูน้ำกันนะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับผมออกหรือเปล่านะฮะ โอ้โหจะบอกว่า ทางเดินก็ไกลแสนไกลนะ เนี่ย เดินขึ้นไปนู่น ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วด้วย นะครับก็พยายามจะทำให้มันเสร็จเลย นะครับผมเพราะว่าบ่ายนี้เรามี ธุระที่จันทบุรีเนาะต้องไปซื้อท่อ พี อี อีก นะฮะ เพื่อมาต่อน้ำวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้ดูแดดดิ <laughs> โคตรแรงเลย ดูมือผมดิ แดดเผาหมดแล้ว พอเดินมาจากข้างล่างนู่นนะครับผม นี่แล้วก็ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะ สามร้อยเมตรได้ นะครับอ้าว มาทำไม ตอนนี้ข้าวก็เริ่มหิวแล้วด้วยนะ แต่ทำไงได้เนาะเราต้องเอางานให้เสร็จก่อนนะครับเลยอีกเลยทางนี้นะทางนี้อีก ไม่กี่ประตูก็เสร็จแล้วนะครับ ดูหมาผมดิ แม่ไม่ร้อนบ้างไงวะ ยางยังสดชื่นเลยฮะ ยางนี่มันแน่นอนจริงๆนะ โกโก้เหมือนกันว่าจะถ่ายโกโก้ให้ดูขอเป็น คลิปหน้านู้นเลยก็แล้วกันนะครับ ติดตามไว้ก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมโกโก้ยังไม่ได้น้ำเลยแต่มันก็ ดูไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะครับถือว่าอึกถึกทนอยู่นะครับ นี่ เดินใกล้จะถึงละ นี่ทุกคนน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเฮ้ยน่าจะแรงอยู่นะนี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว เดินไปบอกแม่ก่อน น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว โอเคเลยน้ำ ท่อสามนิ้วนะครับ มอเตอร์ที่ใช้อยู่ก็ประมาณสามแรง นะครับถ้าจะไม่ผิดนะ ใช้ได้เลย แม่ผมน่าจะอยู่ข้างล่างอยู่นะ เออเรามีโทรศัพท์นี่เนาะเราก็ใช้โทรศัพท์โทรดิ เออ เมื่อกี้นะผมก็ บอกแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาถามว่าน้ำออกมากไหมนะครับก็เลยว่าเออลองขึ้นมาดูเองกันแล้วกัน นะครับ มากของแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับผมว่าผมมองว่าเออมันก็ขึ้นมาดีพอสมควรนะ แม่ผมอาจจะมองว่าเอ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ เออต้องขึ้นมาดูเองก็แล้วกัน จะชัวร์กว่านะครับ น้ำดูดิเห็นไหม เต็มเลย นะครับ เดี๋ยวเรานะครับผมสวมท่อเสร็จนะครับเป็นอ่าปิด เป็นเขาเรียกอะไรนะปิดหัวมันนะเนาะ อ่า ทีนี้น้ำก็จะไม่ออกแบบนี้แล้วนะครับ ทากาปิดหัวให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราไม่ปิดน้ำก็จะออกแบบนี้นะฮะ นี่นะครับท่อ พี อี เรานะครับเดี๋ยวเราก็จะทดสอบกันนะครับอันนี้ก็เพิ่งเจาะไปนะครับพ่อผมทำไว้ นะฮะ ที่เราจะไปซื้อตอนบ่ายนี้เนี่ยแหละนะครับอันนี้เนาะก็เป็นท่อ พี อี นะครับก็บอกว่าอยู่ไปเถอะนะครับยี่สิบปีก็ยังไม่เป็นไรนะครับโดยไม่ต้องฝังดินนะครับ น้ำใสน่าเล่นเนาะ อุ้ยเย็นดีด้วยเย็นมากเลย ถ้าทิ้งไว้นานๆนี่ ร้อนนะครับจุ่มแบบนี้ไม่ได้หรอกนะเหมือนแบบเป็นน้ำร้อนน้ำต้มอย่างนั้นเลยนะครับแต่นี่มันเพิ่งขึ้นมานะอุ้ยแต่เย็นมากเย็นมาก คือเปิดอย่างเงี้ยนะไล่ดูน้ำด้วยนะครับแล้วก็ไล่ดินออกมาด้วยนะครับที่มันตกค้างอยู่ในท่อนะฮะเก่งไหมปลูกโกโก้นะครับแต่ได้ข้าวมาด้วย <laughs> ตอนนี้นะครับก็ อ่ะก็เอาเป็นว่าน้ำนะครับผมออกมาดีนะครับแรงใช้ได้นะครับเดี๋ยวก็ลงไปเอาคัทเอาท์ลงก่อนนะครับแล้วก็ ปิดท่อเนาะอ่ามันต้องปิดนะครับถ้าเราไม่ปิดเนี่ยน้ำมันก็ออกอยู่แบบนั้นนั่นแหละนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Kati ลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามาวางท่อ พี อี กันนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนโอ้โหขวดใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้ความยาวนะครับก็อยู่ที่สองร้อยเมตรนะครับ
เนื้อเนื้อในไม่ใช่หมายถึงว่าโทนะ
ถึงกระดูกเลยอะ มันจุก
บ๊ายบายหน่อย แล้วก็แบ่งกันเป็นหน้าที่เนาะถือมีดจะถือไปอย่าไปยุ่งเขานะแทงไส้ไหลนะ แม่ทางนี้แม่ก็หันมาตรงนี้หันมาตรงนี้หันหันไปลูกหันเออ เดินตามน้าโอไปเดินตามน้าโอไปหันหันไปทางน้าโอเดินตามไป ตอนนี้นะครับก็ได้ดึงท่อ พี อี หมดแล้วนะครับก็เหลืออยู่อีกสักประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมก็ น่าจะเพียงพอเนาะแต่ว่าเราเลือกอันที่แบบให้มันอยู่ข้างบนก่อนนะครับ ข้างล่างค่อยว่ากัน นะฮะ โอ้ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับก็พยายามขืนนะครับแดดก็ร้อนด้วยนะครับโชคดีที่มีลมมานะ อ่ะนี่นะครับผม ตอนบ่ายนะครับเราก็จะมาเจาะท่อกันนะครับแต่อันนี้คือผมคงไม่น่าเจาะนะพ่อกับคนงานน่าจะเจาะนะครับผมก็คงจะปิดหัวนะ น่าจะเป็นหน้าที่นี้นะครับผมปิดหัว ท่อนะฮะ เพื่อไม่ให้น้ำมันออกมานะครับผมในการเจาะนะครับก็คร่าวๆเนาะก็ จะเจาะรูนะครับแล้วก็จะมีหัวเสียบนะครับผม เจาะรูตามต้นโกโก้ นะครับสมมติว่าอ่ะต้นโกโก้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาก็จะเจาะนะครับผมเจาะตรงนี้แล้วก็เสียบหัวเข้าไปนะครับน้ำก็จะลดต้นโกโก้ไปนะครับ ถ้าเป็นลงลงเป็นท่อ พี วี ซี เนี่ยนะครับการลงทุนมันค่อนข้างที่จะสูง ทางร้านได้แจ้งมาว่าเนี่ยไอ้ท่อ PE แบบนี้เนี่ยนะครับมันแพงก็จริงนะครับแต่ว่า มันอยู่ได้ทียี่สิบปีเลยนะครับผมก็พอดียางตัดได้แทบข้อแล้ว นะฮะก็ ลงทุนทั้งทีนะครับก็ทำให้มันคุ้มค่า นะครับบางร่องนะครับผมก็ขาดไปหน่อยนะครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับผม ขาดนิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวก็ หามาเติมมาแต่งเอาเนาะเนี่ยบางส่วนนี่ก็ต่อเอานะครับยกตัวอย่างอย่างตรงนี้ นะเนี่ย อันนี้ก็ต่อนะครับสายเนี่ยมันสิ้นสุดอยู่ได้แค่นี้นะครับอันนี้ก็ใส่ต่อไปนะครับแล้วก็เสียบสายเข้าไปตรงนี้ นะครับผมมันก็จะ พอดีพอดีกันทั้งหมดเนาะ ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับเราก็ออกทำงานกันต่อนะครับผมหน้าที่ของผมต่อไปก็คือว่าเราเนี่ยนะครับก็จะเอาหัวปิดท่อ PE นะครับไปดูกันนะครับว่าปิดอย่างไรนะครับไม่ยากนะครับ อันนี้นะครับก็คือท่อ PE นะครับที่ได้ทำการเจาะไปแล้วนะครับผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะน้ำก็จะออกนี่นะครับผมตรงหัวตรงนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังเดินมา เอาหัวปิดนะครับผมมาใส่กับท่อ PE นะฮะ นี่นะผมใส่ยังไงนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ สวมลงไป นะครับ นี่นะสวมไปแบบนี้นะ ดันเข้าไปนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าจะดันไม่ไหวนะครับไม่ง่ายนะครับก็ใช้ไม้ต่อเข้าไปนะ นี่ นี่นะครับผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ อ่า โอเค อืม เอ๊มองว่า แรกๆเนี่ยนะเราดันไหว ต่อไปจะดันไหวไหมเนี่ย อ่ะไป ต่อไปกันต่อ นี่นะครับทางนี้เหลืออีกสองแถวสุดท้าย นะครับ ก็ถือว่าไหวอยู่นั่นนี่ นี่ต้นโกโก้อ่าต้นโกโก้เราจะได้กินน้ำแล้ว อืม อ่ะตอนนี้นะครับก็เสร็จไปด้านหนึ่งแล้ว นะครับผมก็ ต่อไปนะไปทางนู้นกันต่อ นะครับ อุ้ยมันไวกว่าตอนที่ ลากท่อ พี อี นะครับมันคล้ายๆเหมือนสายยางนะท่อ พี อี เนี่ยเห็นไหมเออ อากาศที่ว่าร้อนแต่ตังร้อนกว่านะตอนนี้ ไปไป อ่ะหัวจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเดินลงไปเติมหัวกันต่อ นะฮะคนก็ คอเริ่มจะแห้งแล้วด้วย ก็ทางข้างหลังตรงนี้นะครับก็เหลืออยู่อีกสักประมาณสี่แถวได้นะครับก็ใส่เนี่ยนะครับไม่ได้ช้าเลยนะครับเร็วมากๆเลยนะครับผมมองว่าหนึ่งชั่วโมงนี่ก็น่าจะเกือบเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเร็วจริงๆนะเราแค่หยิบท่อขึ้นมานะครับผมแล้วก็สวมใส่ไปนะครับตีเข้าหน่อยนะครับให้มันเข้าแน่นๆแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะตอนนี้นะครับแล้วก็ใส่เสร็จหมดทุกหัวแล้ว นะครับพ่อผมนะก็เอาไม้นะครับผมมาปักหลักนะครับวางอยู่ปลายท่อนะครับผมแล้วก็มัดเชือกไว้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อว่าไม่ให้สายเนี่ยนะครับมันพลิกตัวนะครับผม เมื่อกี้เขาก็ได้ลงน้ำมา หน่อยนึงแล้วนะครับเมื่อกี้นะ นี่นะเห็นไหมน้ำก็ออกมาปกตินะครับเมื่อกี้ตอนที่น้ำออกมาตรงนี้นะผมเห็นอยู่เหมือนกันนะครับลืมถ่ายให้ดูนะมันก็ออกมาแรงใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนี่น้ำกำลังหยดดู เห็นไหม นี่น้ำกำลังหยดนะครับทุกคนดูนี่มันก็จะออกมาแบบตอนนั้นมันก็จะพุ่งปี๊ดออกไป นะครับผม ก็เหมือนกับหัวฉีดหัวเหวี่ยง นั่นแหละเนาะ คลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Kati ลูกชาวสวนด้วยนะครับ